เรื่องย่อซีรีส์วาย Twins The Series สลับรักนักลูกยาง ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางช่อง สาม HD เริ่มออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ว่ากันว่าคู่แฝดมีอะไรที่เหมือนกัน แต่ครอบครัวนี้ไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะพวกเขาทั้งสองต้องการที่จะเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ครอบครัวธนเกียโภคิน เป็นครอบครัวนักกีฬาทั้งพ่อและแม่ ซึ่งพ่อเป็นอดีตนักกีฬายูยิตสู และแม่เป็นถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลดาวรุ่ง อนาคตไกล ทั้งคู่มีลูกเป็นฝาแฝดชายชาย คนพี่มีชื่อว่าสไปซ์และคนน้องมีชื่อว่าซี ทำให้ผู้เป็นแม่ได้พลาดโอกาสสำคัญในการแข่งขันที่สำคัญต่ออาชีพนักกีฬา หลังจากนั้นผู้เป็นแม่ได้ปลูกฝังให้ลูกๆได้เล่นกีฬา โดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกทั้งสองคนชอบหรือไม่ จนมาวันหนึ่ง พ่อกับแม่ได้หย่าร้างกัน และได้ตกลงกันที่จะเลี้ยงดูลูกกันคนละคน โดยคนพี่อยู่กับพ่อและคนน้องอยู่กับแม่ เวลาผ่านไปทั้งคู่โตขึ้น ซีเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนแม่ และเป็นนักกีฬาดาวรุ่ง ผู้ไม่เคยเป็นมิตรกับใคร ทั้งกับคนอื่นและคนในทีม นอกจากแซลมอน ประธานชมรมวอลเลย์บอล เพื่อนสาวข้างบ้านสมัยเด็กที่เขาแอบชอบ ส่วนสไปซ์ก็เป็นนักกีฬายูยิตสู ซึ่งเขาฝันที่จะเป็นนักกีฬาที่ยอดเยี่ยม เพื่อทำให้พ่อภูมิใจ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ซีโดนทำร้ายจนไม่สามารถเล่นวอลเลย์บอลได้ ซึ่งอาจจะทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะลงแข่ง เพื่อคว้าสิทธิ์ในการไปคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติตามที่เขาตั้งความหวังไว้ แต่ว่าเหตุการณ์นี้จริงๆต้องเกิดกับสไปซ์เพราะคู่ปรับในชมรมยูยิตสูไม่พอใจเขา เลยทำให้สไปซ์ผู้เป็นพี่คิดว่าเป็นความผิดของตัวเอง เลยคิดที่จะมาช่วยน้องเพื่อให้ได้สิทธิ์ในครั้งนี้ ด้วยเหตุนี้เองทำให้สไปซ์ได้รู้จักกับเฟิร์ส ลูกชายของโค้ชวิทย์คู่ปรับของซีตั้งแต่เด็ก และยังมีเพื่อนๆในทีม ไม่ว่าจะเป็นแซม รุ่นน้องที่มีซีเป็นไอดอล ต้อม หนุ่มที่เล่นกีฬาเพื่อหาเงินรักษาแม่ที่ป่วย เด็ดเดี่ยว เด็กวัดที่มีความสามารถด้านกีฬา ไหม ผู้มีแม่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ไม่ประสบความสำเร็จ โก้ สปายของทีมคู่แข่ง และแจ็ค ผู้มีความหวังว่าจะเป็นนักกีฬาอาชีพ เพื่อหนีจากสลัมที่เต็มไปด้วยยาเสพติด และลุงขี้เมาที่เลี้ยงเขามา แต่ก็เหมือนไม่ได้เลี้ยง ซึ่งเพื่อนๆแต่ละคนไม่มีใครชอบซีเลย การปลอมตัวมาเป็นซีในครั้งนี้ เพื่อช่วยให้น้องได้สิทธิ์ที่จะไปคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติ โดยมีแซลมอนและทัน เพื่อนสนิทในชมรมยูยิตสูคอยช่วยเหลือ ซึ่งทำให้สไปซ์ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความฝัน และอาจจะต้องแลกด้วยความฝันของเขาเอง งานนี้สไปซ์จะทำสำเร็จหรือไม่ หรือจะโดนจับได้เสียก่อน ต้องติดตามชม